ท่านทราบหรือไม่ว่า ถ้าเรานำแท่งเหล็กแท่งหนึ่งมาตัดแบ่งครึ่งเป็นสองท่อน หลังจากนั้นก็แบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ เมื่อแบ่งไปจนถึงขนาดหนึ่ง จะพบว่าไม่อาจแบ่งต่อไปได้อีก ส่วนที่เล็กที่สุดที่เราแบ่งได้ โดยที่ยังคงมีสมบัติเป็นธาตุนั้นอยู่ เรียกว่าอะตอม นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า โครงสร้างของอะตอมประกอบด้วยสองส่วนคือ แกนกลางซึ่งมีประจุบวกและมวลส่วนใหญ่ของอะตอมรวมอยู่ที่นี่ ส่วนแรกเรียกว่านิวเคลียส ขนาดนิวเคลียสจะเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดอะตอม โดยอะตอมจะโตกว่าประมาณแสนเท่า ส่วนที่สองคืออิเล็กตรอน ซึ่งมีประจุลบและมีมวลน้อยมาก เคลื่อนที่วนรอบนิวเคลียสด้วยระยะห่างใกล้เคียงกับขนาดอะตอม จึงทำให้ปริมาตรส่วนใหญ่ของอะตอมเป็นที่ว่าง ปัจจุบันเราไม่สนใจว่าอิเล็กตรอนจะวิ่งวนเป็นรูปอะไร เราสนใจแต่ตำแหน่งและพลังงานของอิเล็กตรอนเท่านั้น จึงมักเขียนรูปอิเล็กตรอนเป็นกลุ่มหมอกรอบๆนิวเคลียส ซึ่งจะแสดงโอกาสของการพบอิเล็กตรอน นิวเคลียสประกอบขึ้นด้วยอนุภาคที่คงตัวสองชนิดคือ โปรตอน กับนิวตรอน โปรตอนมีประจุไฟฟ้าขนาดเท่ากับประจุของอิเล็กตรอน แต่เป็นประจุบวก มวลของโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนประมาณ 2,000 เท่า นิวตรอนไม่มีประจุไฟฟ้าและมีมวลพอๆกับโปรตอน สรุปคือ ประจุไฟฟ้าของนิวเคลียสจะเป็นผลรวมของประจุไฟฟ้าบนโปรตอนในนิวเคลียสนั้น ในอะตอมหนึ่งๆที่เป็นกลางทางไฟฟ้า จำนวนประจุบวกของนิวเคลียสจะเท่ากับจำนวนประจุลบของอิเล็กตรอนทั้งหมดที่วนรอบนิวเคลียสนั้น เพื่อความสะดวกในการอธิบายโครงสร้างอะตอม นักวิทยาศาสตร์กำหนดสัญลักษณ์ดังนี้ จำนวนโปรตอนในนิวเคลียสแทนด้วยตัวอักษร Z เรียกว่าเลขอะตอม จำนวนนิวตรอนในนิวเคลียส แทนด้วยตัวอักษร N เรียกว่า เลขนิวตรอน จำนวนรวมของโปรตอนและนิวตรอนในนิวเคลียส แทนด้วยตัวอักษร A เรียกว่าเลขมวล เพราะมวลของอะตอมถ้าคิดเป็นจำนวนเต็มจะเท่ากับจำนวน A นี้พอดี การเขียนสัญลักษณ์แทนอะตอมหรือนิวเคลียสใดๆจะใช้สัญลักษณ์ทางเคมีของธาตุเป็นหลักดังภาพ โดยใช้ X แทนสัญลักษณ์ทางเคมีของธาตุ หรือเขียนเป็นสัญลักษณ์ย่อได้ดังนี้ จากการศึกษาทางฟิสิกส์นิวเคลียร์พบว่า ธาตุชนิดเดียวกันอาจมีเลขมวลไม่เท่ากันได้ โดยที่สมบัติทางเคมียังคงเหมือนกันซึ่งแสดงว่า จำนวนนิวตรอนในนิวเคลียสไม่เท่ากัน เราเรียกอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันที่มีเลขมวลไม่เท่ากันนี้ว่า ไอโซโทป ตัวอย่างเช่น ไอโซโทปของไฮโดรเจนมี3ชนิดคือ ไฮโดรเจน1หรือโปรเตียม ไฮโดรเจน2หรือดิวเทเรียมและ ไฮโดรเจน3หรือทริเตียม อีกตัวอย่างหนึ่งคือ ฮีเลียมมีไอโซโทป2ชนิดคือ ฮีเลียม3และฮีเลียม4ธาตุเป็นสารบริสุทธิ์เนื้อเดียวกันล้วน ประกอบขึ้นจากอะตอมจำนวนมาก ธาตุแต่ละชนิด จะมีสมบัติทางเคมีแตกต่างกันตัวอย่างเช่น เหล็ก ตะกั่ว ทองแดง ปรอท เป็นต้น ธาตุเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของโลก ธาตุที่เรารู้จักกันในขณะนี้มีมากกว่า110ชนิด ทั้งที่มีอยู่ในธรรมชาติและที่นักวิทยาศาสตร์ได้สังเคราะห์ขึ้นมา ธาตุที่มวลอะตอมมากจะมีน้ำหนักมาก เนื่องจากมวลของอะตอมรวมอยู่ที่นิวเคลียสเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นธาตุที่มีนิวเคลียสขนาดใหญ่จึงมีมวลมากหรือมีน้ำหนักมากกว่าธาตุที่มีนิวเคลียสขนาดเล็ก ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง คำว่ากัมมันตภาพรังสียังไม่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย แต่ภายหลังที่มีการใช้ระเบิดปรมาณูถล่มเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของประเทศญี่ปุ่นเพื่อให้สงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ชาวโลกจึงได้ประจักษ์ถึงความร้ายแรงของกัมมันตภาพรังสีว่า ก่อให้เกิดผลร้ายต่อมวลมนุษย์และสภาวะ ภาพรังสีเป็นอย่าง แต่นิวเคลียสของธาตุบางชนิดมีความไม่มั่นคงของโครงสร้างภายใน และมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อให้เกิดเสถียรภาพ โดยนิวเคลียสนั้นจะปลดปล่อยอนุภาคหรือพลังงานบางส่วนออกมาในรูปรังสีที่เรามองไม่เห็น เราเรียกนิวเคลียสชนิดนี้ว่า นิวเคลียสกัมมันตรังสี และเรียกธาตุที่ประกอบด้วยนิวเคลียสกัมมันตรังสีว่า ธาตุกัมมันตรังสี ปรากฏการณ์ที่ธาตุไม่เสถียรปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อให้เป็นธาตุเสถียรพร้อมกับมีการแผ่รังสีบางชนิดออกมานี้เรียกว่า กัมมันตภาพรังสี รังสีนิวเคลียร์ที่ถูกปล่อยออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีจำแนกได้3ชนิดคือ รังสีอัลฟา รังสีเบต้า และรังสีแกมมา ใช้สัญลักษณ์เป็น อัลฟา เบต้า แกมมา รังสีอัลฟาเป็นนิวเคลียสของธาตุฮีเลียม 4 จึงมีประจุบวกเป็น2เท่าของประจุโปรตอน แต่มีมวลประมาณ4เท่าของโปรตอน รังสีเบต้าเป็นอิเล็กตรอนที่มีพลังงานสูงมาก รังสีแกมมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานสูง เราอาจเปรียบเทียบอำนาจทะลุผ่านวัตถุของรังสีนิวเคลียร์ทั้ง3ชนิดได้ดังนี้ รังสีอัลฟา ไม่อาจทะลุผ่านกระดาษหนา 0.02 มิลลิเมตร รังสีเบต้า ไม่อาจทะลุผ่านไม้หนา 0.5 เซนติเมตร รังสีแกมมา ไม่อาจทะลุผ่านคอนกรีตหนา 10 เซนติเมตร เมื่อรังสีผ่านเข้าไปในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต จะถ่ายโอนพลังงานให้กับอะตอมต่างๆตามแนวทางที่รังสีผ่านไปซึ่งจะมีผลให้เซลล์นั้นทำงานผิดปกติไปจากเดิมถ้าจำนวนเซลล์ที่ทำงานผิดปกติมีมาก อวัยวะส่วนนั้นก็จะทำงานบกพร่องถ้าเป็นร่างกายมนุษย์ก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยทางกายขึ้น เนื่องจากร่างกายคนเรา ไม่สามารถตรวจสอบรังสีนิวเคลียร์ดังกล่าวได้ จึงต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจสอบเพื่อระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงรังสีที่มีอันตรายเช่นนี้ เครื่องมือตรวจสอบเบื้องต้นมี2ชนิด ชนิดแรกคือ เครื่องวัดรังสีแบบสำรวจ ซึ่งสามารถบอกปริมาณรังสีในบริเวณหนึ่งๆได้ในทันที หลักการทำงานคือ ตัวหัววัดเป็นหลอดไกเกอร์ ซึ่งบรรจุแก๊สเฉื่อยที่มีความดันต่ำมากเมื่อมีรังสีผ่านเข้าไปในหัววัด จะทำให้แก๊สแตกตัวเป็นไอออนซึ่งนำไฟฟ้าได้ ปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหัววัด จะแปรตามปริมาณรังสีที่ผ่านหลอด เครื่องตรวจรังสีอีกชนิดหนึ่งคือ เครื่องตรวจรังสีแบบแผ่นฟิล์มซึ่งจะบันทึกปริมาณรังสีที่ร่างกายได้รับสะสมอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อนำแผ่นฟิล์มไปล้าง ปริมาณรอยดำที่ปรากฏบนฟิล์มจะแปรตามปริมาณรังสีที่ร่างกายรับไว้ ถ้าเริ่มแรกมีจำนวนนิวเคลียสกัมมันตรังสี N หลังจากเวลาผ่านไป จำนวนนิวเคลียสกัมมันตรังสีจะลดลงเพราะมีการสลายตัวเพื่อให้นิวเคลียสนั้นๆเป็นนิวเคลียสเสถียร ระยะเวลาที่จำนวนนิวเคลียสกัมมันตรังสีลด เหลือครึ่งหนึ่งของจำนวนเดิมเรียกว่า ครึ่งชีวิตของนิวเคลียสกัมมันตรังสีชนิดนั้น ในแต่ละช่วงเวลาของครึ่งชีวิต จำนวนนิวเคลียสกัมมันตรังสีจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเสมอ ครึ่งชีวิต เป็นค่าแสดงลักษณะเฉพาะตัวของธาตุกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งๆจากภาพ เป็นการเปรียบเทียบการลดลงของนิวเคลียสกัมมันตรังสีในก้อนสารซึ่งจะเปลี่ยนไปเป็นนิวเคลียสชนิดใหม่อยู่ณตำแหน่งเดิม ประโยชน์จากครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีอย่างหนึ่งคือ การคำนวณหาอายุของซากดึกดำบรรพ์จากสัดส่วนของไอโซโทปคาร์บอนในซากดึกดำบรรพ์นั้น หลักการเบื้องต้นคือ รังสีคอสมิกในชั้นบรรยากาศจะเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นคาร์บอน 14 ซึ่งเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีของคาร์บอน สัดส่วนของคาร์บอน 14 ในโมเลกุลแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศของโลกมีค่าน้อยมาก และมีค่าคงตัวประมาณ 1.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 12 พืชจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์กัมมันตรังสีนี้เพื่อปรุงอาหาร สัตว์ก็จะกินพืชเหล่านี้เป็นอาหาร ขณะมีชีวิตอยู่ ทั้งพืชและสัตว์จะรับคาร์บอน 14 เข้าและถ่ายเทออกตลอดเวลาในรูปคาร์บอนไดออกไซด์ จะทำให้อัตราส่วนของคาร์บอน 14 กับคาร์บอน 12 ในพืชและสัตว์มีค่าคงที่ เมื่อพืชหรือสัตว์ตายลง จะไม่มีการรับเข้าและถ่ายออกของคาร์บอน 14 ดังนั้น เมื่อคาร์บอน 14 เริ่มสลายตัวให้รังสีเบต้า แล้วเปลี่ยนเป็นไนโตรเจน 14 ด้วยครึ่งชีวิต 5,730 ปี อัตราส่วนของคาร์บอน 14 กับคาร์บอน 12 ในซากพืชและสัตว์ จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ เราสามารถคำนวณหาอายุของซากดึกดำบรรพ์ได้จากอัตราส่วนของคาร์บอน 14 กับคาร์บอน 12 ในซากนั้น การตรวจสอบอายุของซากดึกดำบรรพ์ด้วยวิธีวัดอัตราส่วนของคาร์บอน 14 กับคาร์บอน 12 นี้ สามารถใช้ได้ในช่วงย้อนหลัง 1,000 ถึง 70,000 ปี จากความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ในการเสาะหาพลังงานจากแหล่งอื่นมาใช้ทดแทนเชื้อเพลิงจากฟอสซิลซึ่งมีจำนวนจำกัดได้ค้นพบว่า พลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันมีค่ามหาศาล ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่นิวเคลียสขนาดใหญ่ถูกทำให้แตกตัวออกเป็นสองส่วนที่มีมวลใกล้เคียงกันพร้อมกับปลดปล่อยพลังงานค่ามหาศาลออกมา ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันที่รู้จักกันดีคือ ฟิชชันของยูเรเนียม 235 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเรายิงอนุภาคนิวตรอนที่มีพลังงานต่ำให้เข้าไปชนนิวเคลียสของยูเรเนียม 235 แล้วทำให้เกิดการแตกตัวของนิวเคลียสออกเป็นสองส่วนพร้อมกับปล่อยนิวตรอนพลังงานสูงออกมา 2-3 อนุภาค พลังงานที่เกิดขึ้นจากการแตกตัว1นิวเคลียสมีค่าประมาณ 200 ล้านอิเล็กตรอนโวลต์ ถ้าเปรียบเทียบกับพลังงานจากการเผาถ่านหินแล้ว จะต้องใช้ถ่านหินถึง 2.6 ตัน จึงจะให้พลังงานความร้อนเท่ากับพลังงานจากฟิชชันของยูเรเนียม 235 จำนวน 1 กรัม ถ้าทำให้นิวตรอนพลังงานสูง 2-3 อนุภาคที่ได้จากการแตกตัว1นิวเคลียสของยูเรเนียม 235 มีพลังงานลดลงเป็นนิวตรอนพลังงานต่ำ นิวตรอนเหล่านี้ ลูกโซ่ของการแตกตัวของยูเรเนียม 235 ให้เกิดตลอดเวลาด้วยอัตราคงตัว เช่น 10 กรัมต่อวัน เราจะสามารถควบคุมปริมาณพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากปฏิกิริยาได้ตามต้องการ วิธีการนี้ก็คือ หลักการเบื้องต้นของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ปฏิกิริยานิวเคลียร์อีกแบบหนึ่งที่ให้พลังงานออกมาค่ามหาศาลยิ่งกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนั่นคือ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่นิวเคลียสของธาตุเบาๆมาหลอมรวมตัวกันแล้วเกิดเป็นนิวเคลียสของธาตุที่หนักกว่าเดิม ในการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนี้ จะมีมวลบางส่วนถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังงาน ซึ่งเมื่อเทียบต่อหน่วยมวลของสารที่ทำปฏิกิริยากันแล้ว พลังงานที่ได้จากฟิวชันจะมากกว่าพลังงานของฟิชชันประมาณ 6 เท่า พลังงานส่วนใหญ่ที่ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันและนิวเคลียร์ฟิวชันจะอยู่ในรูปความร้อน ส่วนที่เหลือจะอยู่ในรูปรังสีนิวเคลียร์ชนิดต่างๆ เช่น รังสีอัลฟา รังสีเบต้า รังสีแกมมา และรังสีนิวตรอน ซึ่งเราใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์ตามระดับพลังงานที่ปลดปล่อยออกมา นอกจากใช้ผลิตอาวุธแล้ว เรายังใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอีกด้วย โดยการนำความร้อนจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันภายใต้การควบคุมมาต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำความดันสูง แล้วใช้ไอน้ำนี้ไปหมุนกังหันของไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้าอีกต่อหนึ่ง นอกจากนี้พลังงานนิวเคลียร์ยังถูกใช้เป็นพลังงานหลักของเรือดำน้ำและเรือบรรทุกเครื่องบินอีกด้วย ในการฉายรังสีเพื่อถนอมอาหาร จะอาศัยพลังงานของรังสีแกมมาไปทำลายเซลล์ของแบคทีเรียที่ทำให้อาหารเสีย รวมทั้งทำลายไข่ของพยาธิในอาหาร เช่น แหนม รังสีแกมมาจะชะลอการงอกของหัวหอมใหญ่และมันฝรั่งทำให้เก็บไว้จำหน่ายได้นานขึ้น การฉายรังสีแกมมาเพื่อรักษาโรคมะเร็ง เป็นการใช้พลังงานจากรังสีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งโดยตรง การใช้พลังงานนิวเคลียร์จำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้มีการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีในปฏิกิริยาออกสู่สภาพแวดล้อมภายนอก เพราะอันตรายของสารกัมมันตรังสีมีมาก ซึ่งในการนี้จำเป็นต้องให้การศึกษาเกี่ยวกับข้อควรระมัดระวังต่างๆ ในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ให้เป็นที่รู้แพร่หลายโดยทั่วไป พลังงานนิวเคลียร์ให้ประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อย่างมากมายดังได้กล่าวมาแล้ว แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูมีอันตรายร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ จำเป็นที่ต้องมีมาตรการการควบคุมการผลิตอย่างเข้มงวด และให้การศึกษาอบรมข้อควรระมัดระวังต่างๆในการใช้พลังงานนิวเคลียร์แก่เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกอบรมและประชาชนทั่วไปให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและแพร่หลายต่อไป ในอนาคต ความต้องการการใช้พลังงานของประเทศ จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตามการเพิ่มของประชากร ประกอบกับแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล นับวันจะมีจำนวนน้อยลงและจะหมดไปในไม่ช้า พลังงานนิวเคลียร์คงเป็นทางเลือกที่จำเป็นของมนุษย์ ที่ต้องนำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของมวลมนุษย์ ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน